สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของแม่นางไม้ เป็นที่เล่าขานกันมานานแสนนานแล้วว่า ไม้ที่แห้งๆที่จะมีน้ำมันไหลเยิ้มออกมา หรือซึมออกมาไม่รู้จักแห้ง จะเช็ดจะถูชะล้างอย่างไรก็ไม่หาย ท่านได้กล่าวว่าจะมีนางไม้สิงสถิตอยู่ สำหรับไม้แห้งในป่านั้นเราไม่อาจจะทราบได้ว่าจะมีแม่นางไม้สิงสู่อยู่อาศัยที่ต้นใดหรือไม่ แต่ที่รู้ได้แน่นอนก็คือ ไม้เหล่านี้หากนำมาประกอบเป็นบ้านเรือนแล้วอาจจะเป็นเสาเรือน ฝาเรือน แผ่นประตูเรือน ก็จะมีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาไม่รู้จักหาย เรือนบางหลังปรากฏแม่นางไม้ให้เห็น โดยเจ้าของบ้านไม่เคยรู้ว่าส่วนไหนมีน้ำมัน เมื่อตรวจดูละเอียด ก็จะพบว่ามีรอยน้ำมันเยิ้มอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เมื่อเซ่นสรวงให้ดีก็จะให้คุณเป็นอันมาก บางแห่งก็ให้ลาภ ถูกลอตเตอรี่ แม่นางไม้ที่ให้ลาภลอตเตอรี่ ปรากฏอยู่ในเรื่องแม่นางไม้มณี แม่นางไม้ที่ดังมากอีกท่านหนึ่ง คือที่สิงสถิตอยู่ที่บ้านของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช บ้านท่านคึกฤทธิ์ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงไทยแท้ บ้านเรือนฝากระดาน ลูกตระกลไม้สักทั้งหลัง ยกเว้นเสาที่ต้องใช้ไม้เนื้อแข็งพิเศษเป็นธรรมดา เป็นเรือนฝากระดานทรงไทยโบราณหลังใหญ่ ตรงกับรสนิยมของผู้ดีไทยโดยแท้ บ้านหลังนี้เดิมตั้งอยู่ย่านเสาชิงช้า ปัจจุบันที่ตรงนั้นเป็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ท่านคึกฤทธิ์ซื้อแล้วได้รื้อขนไปปลูกที่ซอยสวนพลู ซึ่งเป็นที่ของท่าน เย็นใกล้ค่ำวันหนึ่ง ท่านคึกฤทธิ์ได้เดินดูบ้านหลังที่ซื้อจากเสาชิงช้ามาปลูกใหม่ ซึ่งขณะนั้นปลูกสร้างเป็นหลังปูพื้นประกบฝาติดประตูหน้าต่างแล้ว เพียงแต่ยังโล่ง ยังไม่ได้มุงหลังคา ขณะเดินตรวจดู ท่านคึกฤทธิ์ได้เห็นผู้หญิงร่างท้วมๆ นุ่งผ้าสีเข้ม ใส่เสื้อหรือผ้าห่มสีใดมองไม่ถนัด พอท่านคึกฤทธิ์ตั้งสายตามองให้เห็นจะจะ แม่หญิงคนนั้นก็ได้หายไป แม่หญิงที่ท่านคึกฤทธิ์เห็นและหายวับไปนั้น คือแม่นางไม้ประจำไม้ในเรือนหลังนี้ จุดที่มีน้ำมันซึมเยิ้มออกมาอยู่ที่บานประตูเข้าออกของบ้าน เรือนหลังนี้เป็นเรือนใหญ่ ใช้เป็นห้องรับแขก มีหลังย่อมกว่านี้อีกสองหลัง ร่วมชานกับใช้เป็นห้องนอนและห้องสมุดของท่านคึกฤทธิ์ รอยตกน้ำมันที่บานประตูเข้าออกนี้ ท่านเจ้าของบ้านได้ให้ช่างเอาลงล้างน้ำและกัดด้วยโซดาไฟ ถึง2คราว ต่อมาก็มีน้ำมันซึมเยิ้มออกมาอีก หนที่3ท่านเลยให้ช่างจีนมาทาชะแลกทับเสียเลย ซึ่งไม่น่าจะมีอะไรซึมออกมาได้ แต่ก็มีน้ำมันซึมออกมาอีกจนได้ น่าจะเรียกว่าเป็นอาถรรพ์ของแม่นางไม้ก็ได้ หลวงปู่ดุล ยอดแห่งพระนักปฏิบัติธรรม เห็นฌานสมาธิของท่านว่าในหนึ่งปรมาณูนั้น เทพอยู่ได้ถึง8องค์ ในไม้กระดานที่ตกมันนั้น นับปรมาณูไม่ถ้วน อาจจะมีวิมานอันแสนสุขแสนสวย โอโถงสำหรับแม่นางไม้ก็ได้ ใครจะไปรู้ และเมื่อเอาน้ำขัดล้าง เอาโซดาไฟกัด ชะแลกทาหนาๆ หรือกระทบกระเทือนกับตัวแผ่นไม้ขนาดไหน ก็ไม่อาจจะกระทบกระเทือนวิมานอันแสนสุขของแม่นางไม้ได้ แม่นางไม้จึงไม่ได้แสดงอาการขึงเครียด เกลียดกริ้วต่อผู้กระเทือน หรือโซดาไฟกัดแต่ประการใด ประตูน้ำมันบานนี้มีรอยปิดทอง และรอยธูปไหม้ แสดงว่ามีคนเซ่นไหว้มาแล้ว ครั้งเจ้าของเก่าเสาชิงช้า คงมีผู้ประสบพบเห็นแม่นางไม้มาแล้วในอดีต เพื่อนคนหนึ่งของท่านคึกฤทธิ์พอรู้ว่าเป็นบ้านหลังเดียวกับที่เสาชิงช้าก็ได้แสดงความวิตก และบอกว่าเขาลือกันตั้งแต่เสาชิงช้าถึงบางลำพูมานานแล้วว่าผีดุออก แต่ท่านคึกฤทธิ์บอกท่านอยู่สบายดี ไม่ใช่เขาให้โทษ ท่านไม่ค่อยสนใจ แต่ก็ไม่ค่อยลบหลู่หรือหวาดระแวงอะไร ตอนที่สามล้อเท้าถีบยังมีใช้ในกรุงเทพ คนขับสามล้อมาบอกท่านคึกฤทธิ์ว่า มีหญิงคนหนึ่งขึ้นสามล้อจากปากตรอกพระพินิจชนคดี ซอยสวนพลูมาลงที่หน้าบ้านหลังใหม่ของท่านคึกฤทธิ์แล้วเดินหายขึ้นไปบนบ้านหลังปลูกใหม่ ยังไม่ได้ให้ค่าโดยสาร ท่านคึกฤทธิ์คงคิดถึงแม่นางไม้ไม่มีเงินบาทมนุษย์จ่ายให้ ท่านจึงได้ให้เงินแก่รถสามล้อไป2 บาท เมื่อทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลังนี้ มีแขกที่มาในงานบุญบ้านใหม่ ท่านชำนาญทางสมาธิ ท่านหลับตาสมาธิขณะพระกำลังสวดมนต์ เห็นหญิงคนหนึ่งนั่งพนมมือฟังพระสวดมนต์อยู่หน้าประตูทางเข้า ท่านรู้ว่าเป็นอะไร จึงบอกให้ท่านคึกฤทธิ์เซ่นสรวงเสีย ท่านคึกฤทธิ์ก็ปฏิบัติตามคำผู้ใหญ่ แม่นางไม้ท่านนี้นับถือพระพุทธศาสนา จึงมานั่งประนมมือฟังพระสวดมนต์ ความจริง ปรากฏการณ์ที่ผู้หญิงชอบนั่งรถสามล้อไม่ให้สตางค์ค่าโดยสาร เกิดขึ้นหลายครั้งสมัยเรือนเก่าหลังนี้ยังอยู่ที่ย่านเสาชิงช้า หญิงผู้โดยสารลงรถขึ้นบ้านหลังนั้นไม่ให้สตางค์ค่าโดยสาร บางทีก็นั่งนั่งมาก็หายไปเฉยๆ เบาะนั่งว่างจนสามล้อย่านนั้นกลัวไปตามๆกัน เขาว่ากันว่าแม่นางไม้คงจะเป็นรุกขเทวดาชนิดหนึ่ง รุกขเทวดาแท้นั้นจะสิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ในป่า เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของแม่นางไม้มณีที่เล่าไว้โดยคุณวันชนกจุลามณีในหนังสือพิมพ์รายปักษ์เรื่องชีวิตจริงฉบับที่ 32 เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสงบแล้วไม่นานณที่บ้านพักนายทหารหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นฝาบ้านเป็นสีเขียวตั้งอยู่แถวที่ตั้งโรงพยาบาลราชวิถีปัจจุบันที่ตรงนั้นยังไม่ได้สร้างตึกโรงพยาบาลบ้านพักนายทหารในเรื่องนี้อยู่ในบริเวณกว้างด้านหลังบ้านได้มีต้นจามจุรีร่มเย็นเป็นที่สนุกสนานของคุณวันชนกจุลามณีเธอเล่าไว้อย่างนั้นครอบครัวของคุณวันชนกมาอยู่บ้านพักนี้เป็นสองตอนตอนแรกคุณแม่ของคุณวันชนกเล่าให้คุณวันชนกฟังภายหลังว่าเมื่อปวดท้องจากคลอดคุณวันชนกทำคลอดที่บ้านพักนี้แต่คลอดไม่ออกเป็นเวลานานถึง2 ปีแต่ไม่มีอันตรายแก่แม่และเด็กในครรภ์กระทั่งต้องไปโรงพยาบาลจึงคลอดได้และมารดาของคุณวันชนกบอกไว้ว่าบ้านหลังนี้แปลกจะเป็นใครก็ตามมาทำคลอดที่นี่จะไม่มีทางคลอดได้เลยนี่เป็นการแสดงความเฮี้ยนของแม่นางไม้ที่มีต่อครอบครัวของคุณวันชนก เมื่ออยู่ตอนแรกบิดาของคุณวันชนกซึ่งเป็นนายทหารต้องย้ายครอบครัวไปประจำที่จังหวัดเชียงใหม่ขณะสงครามโลกครั้งที่สองยังดำเนินอยู่หลังสงครามโลกสงบบิดาของคุณวันชนกก็ได้ย้ายกลับเข้ามาในกรุงเทพและพาครอบครัวเข้าอาศัยที่บ้านไม้สองชั้นหลังเดิมนี้เป็นตอนที่สองเมื่อเริ่มมาอยู่บ้านเดิมครั้งที่สองเพิ่งจะจัดข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเสร็จตัวคุณวันชนกน้องสาวคนเล็กและคุณแม่ของเธอได้หลับนอนด้วยกันด้วยความอ่อนเพลียตกดึกประมาณตีสี่คุณวันชนกกับคุณแม่ของเธอก็ได้ยินเสียงประหลาดเป็นเสียงคร่ำครวญค่อยๆเย็นน่ากลัวโอ้ยโอ้ยหิวน้ำจังหิวน้ำจังทีแรกคุณแม่ของเธอคิดว่าลูกสาวคนใดอาจจะไม่สบายร้องขอน้ำกินเงี่ยหูฟังจริงๆก็เป็นเสียงดังมาทางด้านหัวนอนรุ่งขึ้นวันใหม่จึงได้พากันตรวจดูทางหัวนอนพบว่าเสาบ้านตรงนั้นได้มีน้ำมันไหลเยิ้มทั้งต้นต่างพากันลงจากเรือนไปเล่าให้ชาวบ้านข้างเคียงฟังคุณแม่ของคุณวันชนกได้ไปหาพระที่ท่านนั่งสมาธิดูทางในได้นิมนต์ท่านมาดูได้ความว่าเสาต้นนี้เป็นไม้ตะเคียนเก่าแก่อายุนานมีเสาเดียวในย่านบ้านพักทหารทั้งหมดในกรมการสัตว์พาหนะ พระท่านให้ทำสำรับและทำพิธีขอขมาลาโทษเสียพร้อมทั้งตั้งหิ้งบูชาและนำข้าวตอกดอกไม้เครื่องประดับของหอมมาสังเวยหลังจากที่ได้ทำพิธีนี้แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแต่เป็นทางดีกล่าวคือในวันพระต่อมา แม่นางไม้ได้มาเข้าฝันคุณวันชนกแสดงตัวเองว่าชื่อมณีอยู่กับเสาตะเคียนต้นนี้มานานแล้วเธอไม่ทำร้ายหรือหลอกหลอนใครแต่เธอไม่ชอบสกปรกเธอชอบครอบครัวของคุณวันชนกที่รักความสะอาดและจะช่วยเหลือขอให้บูชาเธอทุกวันศุกร์ให้จุดธูปบอกเมื่อต้องการให้ช่วยตอนนี้แม้จะยังอยู่ในวัยเด็กคุณวันชนกก็กราบไหว้บูชาแม่นางไม้มณีทุกวันศุกร์แม่นางไม้มณีมาเข้าฝันและบอกเลขลอตเตอรี่ให้เสมอคุณแม่ของคุณวันชนกซื้อตามเลขที่แม่นางไม้มณีบอกและถูกทุกคราวทำให้ครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรืองมีเงินเก็บจำนวนมากผู้ได้ยินกิตติศัพท์แม่นางไม้มณีก็มักจะพากันมาขอหวยกันมากๆแม่นางไม้มณีก็รู้จักรำคาญเคยเข้าฝันคนข้างบ้านบอกว่ารบกวนมากทั้งวันไม่อยากจะอยู่คุณพ่อของคุณวันชนกเดิมไม่เชื่อถือแม่นางไม้พูดจาทำนองท้าทายแม่นางไม้จึงได้มาแสดงตัวนั่งข้างเตียงจนให้เห็นทำให้คุณพ่อของคุณวันชนกเชื่อถือและจุดธูปเทียนบูชาเมื่อคุณวันชนกไม่สบายและจุดธูปบอกแม่นางไม้แม่นางไม้มณีก็เข้าฝันและเป่าศีรษะให้ตื่นเช้าอาการก็หายเป็นปกติต่อมาเมื่อคุณพ่อของคุณวันชนกย้ายครอบครัวไปอยู่บ้านส่วนตัวนอกกรมทหารแล้วได้จุดธูปเชิญชวนแม่นางไม้มณีไปอยู่ด้วยแต่แม่นางไม้บอกในฝันว่ามาอยู่ด้วยไม่ได้นอกจากจะนำเสาต้นตะเคียนของเธอไปด้วยซึ่งครอบครัวของคุณวันชนกไม่อาจจะทำได้ปัจจุบันนี้ทั้งบ้านพักและสถานที่นั้นได้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วมีตึกโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลหญิงเดิมตั้งขึ้นแทน